เส้นทางของความสำเร็จ อาจเดียวดาย มันอาจไม่ได้สวยงามและง่ายดาย มันอาจไม่เหมาะกับทุกคน ผู้คนที่ตามคนอื่นๆตามกระแสไปเรื่อยๆ จะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร คนที่เดินตามทางของตัวเองเท่านั้น ที่จะสามารถค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ผู้ที่โบยบินอยู่ลำพัง จะมีปีกที่แข็งแกร่ง ผู้ที่เดินอย่างลำพัง จะมีเส้นทางที่ชัดเจน คนอื่นที่เหลือจะต้องการคนอื่นๆเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด พวกเขาจะต้องการความสนใจต้องการการยอมรับ แต่เมื่อคุณต้องต่อสู้อยู่ลำพัง คุณไม่จำเป็นต้องการความสนใจ ไม่จำเป็นต้องการการยอมรับ คุณก็จะพยายามต่อไปอยู่ดี และนี่ผมไม่ได้จะมาบอกว่าคนที่มีคนคอยช่วยเหลืออยู่เป็นคนอ่อนแอ ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณต้องเดินไปคนเดียวลำพัง เพื่อจะแข็งแกร่ง สิ่งนี้มันสำหรับคุณ คนที่ต้องต่อสู้อยู่ลำพัง มันสำหรับคุณ ที่รู้สึกว่าไม่เข้าที่ สำหรับคุณ คนที่ไม่เคยถูกสนับสนุนช่วยเหลือในสิ่งที่ทำเลย สำหรับพวกคุณ คนที่รู้สึกว่าไม่มีใครเชื่อในตัวคุณเลย คุณไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเชื่อในตัวคุณ ถ้าคุณเชื่อในตัวเองมากพอ คุณไม่จำเป็นต้องให้คนมาช่วยเหลือ เพราะคุณช่วยเหลือตัวเองได้ และส่วนที่ดีที่สุดคือ เมื่อคุณใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้จริงๆเมื่อคุณพูดความจริงของคุณ เมื่อคุณโอบกอดสิ่งที่คุณเป็นเอาไว้ คุณก็จะได้รับความเคารพที่แท้จริง และความรักที่แท้จริงกลับมา ผู้คนนั้นรักคนที่มีความกล้ามากพอที่จะเป็นตัวของตัวเอง คนที่มีความหนักแน่นมากพอที่จะเดินตามที่ใจเรียกร้อง ทำไมน่ะเหรอ เพราะมันหายาก ทำไมน่ะเหรอ เพราะหลายคนทำได้แค่คิดที่จะทำในแบบเดียวกันนี้ ไปแสดงให้พวกเขาเห็น ด้วยการเดินหน้าต่อไป จงเชื่อในตัวเอง และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ และมันไม่ใช่แค่นั้นนะ คุณไม่ได้แค่สร้างแรงสู้ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเท่านั้น คุณยังสร้างมาให้แก่คนอื่นๆด้วย คนที่มองเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่อยู่รอบข้างของคุณ สำหรับคนที่ต้องต่อสู้เพียงลำพัง ผมขอให้คุณฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ให้ดี ถ้าคุณไร้กำลังใจ ท้อแท้ จงบอกกับตัวเองแบบนี้ ฉันต้องผ่านมาคนเดียว ฉันต้องสู้มาตลอดคนเดียว แต่ก็เพราะแบบนั้น ฉันก็เลยเข้มแข็งได้ด้วยตัวเอง ฉันเข้มแข็ง ฉันสร้างแรงใจของตัวเองที่ไม่สามารถหมดไปได้ขึ้นมา ฉันจะสู้ไม่ถอย มันเป็นเพราะความเจ็บปวด ฉันเลยแข็งแกร่ง มันเป็นเพราะฉันดิ้นรน ฉันเลยรู้ว่าฉันทำอะไรได้ มันเป็นเพราะฉันสู้อย่างลำพัง ฉันจึงชื่นชมและซาบซึ้งกับผู้อื่นมากกว่าเดิม ฉันจึงมีความเมตตามากกว่าเดิม เพราะฉันต้องจมลงไปในความมืด ฉันจึงมองเห็นสิ่งที่ลึกลงไปได้ชัดขึ้น ฉันจึงเข้าใจถึงแสงสว่าง เพราะฉันต้องเผชิญกับความท้าทายข้างใน ฉันจึงไม่กลัวความท้าทายที่กำลังจะเข้ามาจากภายนอก ไม่ว่ายังไงฉันก็จะไม่กลัว เพราะตอนนี้ฉันภูมิใจในคนที่ฉันเป็น ฉันภูมิใจกับสิ่งที่ฉันก้าวข้ามมันมาได้ ฉันภูมิใจที่ฉันยังคงเดินต่อไป ฉันภูมิใจกับสิ่งที่ฉันเป็น ฉันภูมิใจที่ฉันจริงใจกับตัวเอง เพราะตอนนี้ฉันจะได้ใช้ชีวิตในฐานะของตัวเอง โดยพร้อมกับความเคารพของผู้อื่น และที่สำคัญที่สุดไม่แพ้กัน นั่นก็คือความภูมิใจและความเคารพจากตัวเอง มันไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะนิยามตัวของคุณได้ มีแต่คุณเท่านั้น ที่จะนิยามตัวเองขึ้นมา โดยการลงมือทำและเดินไปตามทางที่ใจคุณต้องการ จงเดินไปในทางที่ใจคุณเรียกร้อง ทุ่มสุดตัวที่คุณมี แม้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวลำพัง ลองมองไปรอบๆตัวคุณ ลองมองไปใต้คอมเมนต์ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนที่ต้องต่อสู้ไม่ต่างกับคุณอยู่ และสุดท้าย สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือ คุณทำได้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ มันเป็นความฝันของคุณ คุณทำได้ เพราะคุณแข็งแกร่ง